วันนี้ก็แม่นกก็จะพามาทำอันนี้นะคะ ก็คือ น้ำต้มไข่นะคะที่เย็นแล้วนะคะ เอามาผสมกับผงชูรสนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ กาแฟผงนะคะ กาแฟผงเนาะ แล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็มาผสมกันนะคะ เอาอย่างมันไม่มีปริมาณที่ ถูกต้องนะคะ ก็คือกะเอานะคะ ถ้าเราใช้เยอะแล้วก็กะเอาใส่เยอะนะคะเพราะของแม่นกก็ใช้นิดเดียวแม่นกก็ประมาณนะคะ ช้อนอย่างละช้อนโต๊ะนะคะ ก็มีนมสดนะคะ ประมาณ 50 ซีซีนะคะ แค่นั้นนะคะ ของแม่นกก็ประมาณเอานะคะ ก็แล้วก็มาใส่ขวด แล้วก็เอามาฉีดใส่ ผักที่เราปลูกไว้นะคะแม่นกก็เอาลองเอาไปฉีดใส่ต้นไม้ ผักของแม่นกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะได้ผลด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา ไปดูฉีดกันเลยค่ะว่า ผักของเราจะเป็นยังไงบ้างคะนี่ไงคะ น้ำต้มไข่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ น้ำต้มไข่ของเรานะคะ ต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ต้องปล่อยให้เย็นก่อนแล้วก็ เอามาผสมกับส่วนผสมที่แม่นกก็พูดไว้ข้างต้นนะคะ ก็มาผสมใส่ในบ่อกระฉีดนะคะ แล้วก็มาเขย่าให้เข้ากันก่อนแล้วเราก็จะเอาไปฉีดใส่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็จะมาฉีดตาม ใบตามต้นนะคะ แล้วเขาก็จะใบเขียวสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกดกด้วยนะคะ เพราะว่า ใน น้ำต้มไข่จะมีแคลเซียมสูงนะคะ ก็จะทำให้พืชผักสวยงามใบเขียว แล้วก็ ผลผลิตก็ค่อนข้างจะลูกโตด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ก็ฉีดตอนทุกเช้านะคะ ตอนที่แดดออกนะคะ แดดออกลำไรลำไรตอนเช้าๆนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ ใบสีเขียวมากๆเลยค่ะ แม่เราก็ลองทำดู3วัน แล้วเรารู้สึกว่าจะได้ผลเนาะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ที่โตเกียวนะคะ ก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็หนาวแต่ว่าพริกของเราเนาะจะดกมากๆเลยค่ะ พริกของเราจะดกมากๆเลย ยิ่งหนาวยิ่งดกนะคะ ก็แล้วก็จะมี ผักของเราก็จะมีไอ้นั้นใช่ไหม พริกหวานนะคะพริกหวานก็แม่นกก็เอาสูตรนี้นะคะมาฉีดทุกเช้าเลยเนาะแม่นกลอง3วันแล้วรู้สึกว่าลูกจะโตขั้วจะเหนียวด้วยนะคะก็ลองทำดูนะคะ คั่วเหนียวรู้สึกว่าลูกจะโตแล้วก็ออกผลผลิตให้เราได้ทานเยอะเหมือนกันนะคะแม่นกก็มาเก็บหลายรอบแล้วนะคะเนี่ย แม่นกก็ออกมาเก็บหลายรอบแล้วแต่ว่าพริกของเรายังเป็นสีเขียวอยู่นะคะเห็นไหมคะดกมากๆเลยเนาะ ของเรามีพื้นที่แค่ข้างบ้านแค่นี้นะคะเราก็ต้องหา บริเวณทุกบริเวณนะคะเราต้องปลูกผักเยอะๆแล้วก็ต้องดูแล ให้สม่ำเสมอนะคะเห็นผักของเราไหมคะใบสวยมากๆแล้วก็สีเขียว สวยมากๆนะคะก็ไม่มีแมลงมาด้วยนะคะตั้งแต่แม่นกใช้สูตรนี้นะ สูตรนี้3วันแล้วค่ะเนี่ย ก็รู้สึกว่าใบจะเขียวมากแล้วก็สวยมากๆนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะเห็นไหมคะพริกหวานของเราเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกพี่มั่งนะคะพี่มั่งเนาะ มีพื้นที่แค่นี้เนาะของเราพื้นที่มีเพราะว่าอยู่โตเกียวด้วยนะคะ โตเกียวก็ค่อนข้างจะ พื้นที่แคบมากๆนะคะแต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเอานะคะเหมือนสวนของแม่นกเนี่ยเห็นไหมคะแม่นกก็จะทำเป็นแนวตั้งขึ้นนะคะ ทำเป็นแนวตั้งแล้วก็หากระถางมาต่อกันนะคะเราก็ต้องคิดปรับเปลี่ยนแปลงเอาเนาะเพราะว่าพื้นที่ของเรามันน้อยเราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนแปลงเอาเนาะผักชีของเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่นกก็จะมาทำคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะมีผักชีก็ผักชีรู้สึกว่าหนาวจะชอบหนาวนะคะ เพราะว่าของแม่นกอยู่ในโตเกียวนะคะหนาวประมาณโตเกียวเนี่ยผักชีจะชอบมากๆเลยนะคะถ้าหนาวมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกันต้องเอามาใส่ในบ้านแล้วเนาะเนี่ยค่ะแม่นกก็มาฉีดใส่ต้นตรงผัก ถั่วพลูของเรานะคะลูกดกมาก คั่วเหนียวด้วยนะคะรู้สึกว่าจะไม่หล่นเลยเนาะ ดอกออกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูค่ะแม่นกก็ลองผิดลองถูกเหมือนกัน รู้สึกว่าใบเขียวมากๆก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะก็ไม่มีส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากก็มีของในครัวเรือนของเรานะคะก็มี กาแฟนะคะกาแฟ ซองเนาะเขาเรียกกาแฟซองนะคะแล้วก็ นมสดนะคะนมสดประมาณ 50 cc นะคะแล้วก็ น้ำที่สำคัญของเราวันนี้ก็คือคอนเทนต์นะคะก็คือน้ำต้มไข่ที่เราเอาไว้ให้เย็นก่อนแล้วเขาเอามาใช้นะคะก็มีแค่นี้ค่ะของในครัวเรือนของเราเนาะก็มีแค่นี้แล้วก็เอามา ลองผิดลองถูกดูแล้วก็มีผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่ช้อนชา1ชานะคะ ถ้าผักของเราเยอะแล้วก็ใส่เยอะนะคะ ของแม่นกมีน้อยนิดเดียวแม่นกก็ใส่ปริมาณที่น้อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับ เปลี่ยนนะคะปริมาณดูนะคะ ของแม่นกก็ไม่มีปริมาณที่ตายตัวนะคะ ก็ลองผิดลองถูกแต่ว่ามันได้ผลนะคะ เห็นไหมคะถั่วพูใหญ่มากๆเลยนะคะแม่นกก็ไม่ต้องใส่จะได้ไปยำถั่วพลูนะคะ ที่โตเกียวได้กินถั่วพลูนี่ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ หายคิดถึงบ้านเราเลยนะคะ ปีนี้เนาะ ต้นพริกของเราก็สวยมากๆใบเขียวมากๆเห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูก็ทำแค่สูตรเนี้ยค่ะสูตรเอาของในครัวเรือนนะคะลองมาทำดูนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับคนที่เรารักดูด้วยกันรับชมด้วยกันนะคะแล้วก็ ขอฝากกดติดตามนะคะ ให้ช่องแม่นกญี่ปุ่นนก Japan CH ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่นกญี่ปุ่นตลอดมานะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงแม่นกก็คงไม่มีวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ มาตะเนบายบาย ป้าดถั่วพูมาเป็นสะอ่อนได้พี่น้อง พุ่นนะ ป้าดมันหน่วยใหญ่แถบใบสีเขียวเขียวจ้าพนมาเบิ่งในจ้าพนสะอ้อนสะอ่อน อยู่โตเกียวได้กินถั่วพูก็จะแม่นมีแห้งท้องเลยจ้ะคิดฮอดบ้าน หายคิดฮอดบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะ ฝากคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามมันด้วยจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ